แวะมาดูกิจการน้าน้องครับ โอ้ต้นไม้เพียบ เขาบอกว่ามีกบไปดูกบ นี่ครับจะพาไปดูกบ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูครับ มาเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ซื้อมา โหโคตรเยอะเลยครับตอนแรกพวกเขาบอกมีกบผมไม่เชื่อนะครับ นี่ เต็มไปหมด เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้น จะ
ถ้าฝั่งนู้นต้องต้องต้องเลาะ
อี โอ้โหคน โอ้โห เพียบไปหมด นี่มีมีรุ่นใหญ่ น้าบอก มันมาไข่ให้ ไม่ได้ซื้อมานะครับ ดูดูเองนะ โอ้ เต็มเลยครับ เยอะมาก อืม มาไงวะเนี่ย ตอนแรกก็พูดอยู่ผมไม่เชื่อมาดูเยอะมาก ไม่ใช่ลูกคางคกนะ กบ ลายออกเลย เยอะเยอะ นะเขาก็ทำบ่อ ปรับพื้นที่ทำบ่อ โอ้โหมืดเลยครับ ไม่ได้ซื้อมานะครับ มาไข่ให้ แล้วแม่มันก็จากไป ดีใจไหมนะ อืม
เขาก็ยังอยู่ร้องเล่นทุกคืนแล้ว
อืม
ผักกบผักเขียด เราเรานับถือเขาเขาก็มาอยู่กับเราแล้ว
โอ้โห มันเยอะเกิน ตอนแรกผมไม่เชื่อเลยนะ
ต้องมาตอนตอนประมาณหกเออประมาณทุ่มหกโมงหรือทุ่มอะ ร้องให้เสร็จเลยกลับมาจากตัดหญ้าพักเดียวอะ
ผมแปลกใจตรงที่มันมายังไงเนี่ย มันมันไม่ไม่ไม่ใช่แม่เดียว
ตอนนี้เขาปล่อยเป็นพันเป็นหมื่นแล้วเนี่ยที่หลอมกระเบื้องเอาไว้นี่แหละ
อืม
เขาก็ยังยังอยู่ด้วย ก่อนนี้เป็นนุ่มก็มาเที่ยว ยังยังเอน้ำซ้ำบ่อนี่แหละเอ ที่ไม่ได้กันอิฐบล็อกนะ เขาก็มาเที่ยว
ผมไม่เชื่อ ผมมาเห็นกับตาแล้วผมเชื่อแล้ว
ต้องนับ
เนี่ย
ต้องนับถือเขา มนุษย์ไม่เรียกไม่เรียกพระกบพระเขียดเป็นพระ
อืม
พระมานี่ก็พระ เพื่อนกันนะ
ว่าสุดยอดมากเลย
เขาเองดูดูพม่ายิ้ม
ยิบยับยิบยับหมดโอ้โห